สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะมันก็จะมารีวิวสกุชชี่แอปเปิลค่ะ
สกุชชี่แอปเปิลนะคะ ได้มาจากแห่งหนใดคะ
น้องไนท์
น้องไนท์
กับแม่แหวน
กับแม่แหวนจากช่องอะไรนะคะ
ช่อง KIDZA Channel ค่ะ
คิสซ่า Channel น้องไนท์ขวัญใจน้องจ๊ะจ๋าเลยใช่ไหมคะ ส่งสกุชชี่รูปแอปเปิลใหญ่ยักษ์มากเลย
แอปเปิล เนี่ย ดูนี่นะคะ slow มาก
slow มากเลย
แต่ของแท้อะ
เราลองแกะดูข้างในไหมว่าลูกมันจะใหญ่แค่ไหน
ขอเอากันไกล
แกะตัดเลยค่ะ
ตรงนี้ เฮ้ยหอมมากอยากให้ทุกคนมาอยู่ด้วยจังมันหอมมากเลย
กลิ่นออกมาก่อนเลยใช่ไหม กลิ่นเหมือนอะไรคะ
แอปมันเหมือนสบู่
กลิ่นเหมือน
แม่ลองดมสิคะ
ไหนดมดิ ก็กลิ่นเหมือนแอปเปิลเนี่ยดีใช่ไหม
โอ้ ยมันเป็นสบู่
โอ้ กลิ่นเหมือนแอปเปิล แอปเปิลใหญ่ยักษ์มาเอาลองเอาแกะเรามัน จะเป็นแอปเปิลสีอะไรคะน้องจ๊ะจ๋าแกะตรงห่อออกเลยค่ะแล้วบีบให้เพื่อนๆดูเร็วว่ามัน
แม่เดี๋ยวก่อน
slow หรือเปล่านะ
อุ้ยตรงนี้
ดูก่อนดูก่อนได้กันอ่ะเอาเราลองเอาวางใกล้ๆกับหน้าน้องจ๊ะจ๋าสิมันใหญ่พอกันหรือเปล่า โอ้โหใหญ่มาก
นี่ค่ะ
ดูนะคะ slow ไหมคะ
slow กว่าสกุชนะคะ slow มาก slow กว่าสกุชชี่อันอื่นอีกอะ
เห รอที่น้องจ๊ะจ๋าเคยบีบดูอันนี้ slow ที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ หนูรักอันนี้หนูจะไปก่อนนอน
โอ้โหเวอร์ไหมเวอร์ไปไหมจะเอากอดนอนเลยเหรอเนี่ยเอาลองบีบดูมาสิโอ้โห
แม่ลองบีบค่ะ
แม่ลองบีบ โอ้โห น่ากินด้วย
แม่ดูดิ ขึ้นสิขึ้น
ขึ้นสิขึ้น <laughs> มันไม่ยอมขึ้นนะโอ้โห
แอปเปิ้ลยาพิษ
เห็นไหม slow มากจนจ๊ะจ๋าบอกว่า
แอปเปิ้ลยาพิษแม่
ขึ้นสิขึ้น แอปเปิลยาพิษเหรอ
แอปเปิ้ลยาพิษกินอะ ไม่ตาย
เดี๋ยวจะให้เจ้าหญิงกินเลย นี่นะคะโอ้โหอุ้ยมันไม่ใช่แอปเปิลแล้วนี่ มัน slow มากเลยมันไม่ใช่แอปเปิลแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เบ้เลย
<laughs> มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
พริกหลวกพริกถลวก
แล้วกลายเป็นพริกหยวกไปแล้วค่ะ
พริกถลวกเหรอ
นะคะรูปร่างของมันนะคะ ลูกใหญ่มากดูสิคะ slow หรือเปล่าเนี่ยบีบมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยยัง
จะมาบังหน้าดูสิ
นี่
แม่จ๋าขอบีบหน่อย
จ้ะ
แบน
เอาจ๊ะจ๋าเอาไปบี้ซะแล้ว
นี่ สโลอะ ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้น
จ๊ะจ๋าเอาเทียบหยุดนิ่งๆอ่ะนี่นะคะวางไว้ตรงหน้านะเกือบลูกใหญ่ยักษ์มากเกือบจะเท่าน้องจ๊ะจ๋าเลย
ว้า ว เหม็นแน่
เอาสรุปแล้วชอบหรือเปล่าคะ
ชอ
ชอบค่ะถ้าชอบก็ต้องขอบคุณก่อนขอบคุณใครคะ
บ ขอบคุณค่ะแม่แหวน
ขอบคุณแม่แหวนแล้วก็ขอบคุณน้องไนท์ใช่ไหม น้องไนท์ที่
ขอบคุณจ้า
ส่งสกุชชี่มาให้น้องจ๊ะจ๋าเล่นนะคะ
ขอบคุณจ้า เอาใส่ซองสิ
ค่ะแล้วอย่าลืมติดตามช่อง
กด ไลค์ ช่อง
น้องจ๊ะจ๋าKIDZA CHANNEL แล้วก็น้อ
น้อง
งไนท์
ชิชาแนล
คิสซ่า Channel ด้วยนะคะ กดเข้าไปดูน้องไนท์นะน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋า
ก็ขอแล้ว
ก็ขอลาไปก่อนใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์ แชร์
Subscribe ให้น้อง
subscribe ให้น้องแอปเปิลด้วยนะคะ
แอปเปิลด้วยน้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะวันนี้
เหม็นอ่ะ
เราก็
ขอได้มาก่อน
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ